สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ ชมรมโหราศาสตร์เอกอะไรเทพนิมิตพยากรณ์ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลรายการทุกรอบ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ เข้ามากันได้นะครับ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการสูงสุด พิเศษ ใส่ไข่ เยอะๆ โดยมีท่านอาจารย์โอ นะ ผู้มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอเนี่ย นะ ท่านได้สำเร็จวิชาดูดวงนะ โดยไพ่ยิปซี นะ แล้วท่านเป็นอาจารย์สอนด้วย ใครที่ต้องการเรียนก็มาติดต่อหลังไมค์กันได้นะ เออ เปิดสอนยังเปิดสอนอยู่
ค่ะเปิดสอนไพ่ยิปซีออนไลน์นะคะ สอนเปิดกล้องวิดีโอแชทคุยกันสอนสดเลยนะคะ
อืม
ไม่ได้มาอัดไว้แบบเป็นแบบเป็นบทบทไปอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ สอนสดเลยแบบคุยกันอย่างนี้เลย แล้วก็รับสอนส่วนตัวนะคะ
อืม
มาที่สำนัก หกวันจบค่ะ วันละสองชั่วโมง ทั้งหมดสิบสองชั่วโมงนะคะ หลักสูตรไพ่ยิปซีจิตสัมผัสนะคะ จบแล้วได้ใบเกียรติบัตรรับรองจากชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ด้วยนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ขึ้นกับความเข้าใจและการการอ่านด้วยนะ
ใช่ขึ้นกับความเข้าใจด้วยบางคนอาจจะรับได้ภายในหกวัน
อืม
บางคนสอนเลยเป็นเจ็ดวันนะคะ
อืม
แล้วแต่นะ แล้วแต่ แล้วแต่ แล้ว แล้วแต่ แล้วแต่ลูกศิษย์อะว่า
แล้วแต่ปัญญา
จะรับได้แค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
เมื่อก่อนเคยสอนห้าวันจบ เอ้ยสามวันจบใช่ไหม
อืม อืม
มันมันไม่สามารถสอนได้ค่ะมันละเอียดมากเลยนะ อาจารย์โอสอนละเอียดนะ ต้องให้รู้ความหมายไพ่รู้จักลักษณะนิสัยใจคอของไพ่ใบนั้นๆได้ทั้งหมดอ่ะ คือเอาแบบสอนให้ทะลุเจาะลึกเลยอะค่ะ ว่าแบบไพ่ใบเดียวไพ่ใบนั้นน่ะ จะหมายความว่าอะไรได้บ้างแล้วมันมาจากอะไร แล้วเรื่องเรื่องราวในไพ่เนี่ยมันคืออะไรนะคะ แล้วตีความยังไงต้องทำนายยังไง การงานการเงินความรักต้องทำนายยังไงนะคะ อืม ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะ หนึ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู สอง พิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
นะ แชร์แล้
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
ว
ใครนะคะอยากรู้อะไรนะคะ จะอยู่ครอบคลุมระยะเวลา สาม วันเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจะให้ดวงเนี่ย ดวงดี เรื่องดีๆเกิดขึ้นภายใน สาม วันทันใจแน่นอนนะคะ และ ดวงร้ายๆ อ่า ดวงเสีย หรือดวงไม่ดีเนี่ย ขอให้อยู่แค่ สาม วันก็พอนะคะ อืม
เพราะฉะนั้นนะทางเราถึงได้ดูแค่สามวันเพราะไม่อยากให้ดวงเสียคุมอำนาจไพ่คุมมากเกินไป
ใช่ แล้วก็แบบเอาแบบผลดีหรือว่าดวงดีเนี่ยไม่ต้องรอเลยแค่ สาม วันเท่านั้นจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ควรถาม ควรถามให้กระชับรัดกุมนะคะ ถามแค่หนึ่งคำถามเท่านั้นนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมาได้นะคะ มีคำว่าสดสีแดงนะคะ ดูมุม เอ่อ ด้านบนของมือถือของคุณนะคะ ถ้ามีคำว่าสด
แชร์แล้
ถ้ามีคำว่าสดขึ้นหมายความว่าไงคะอาจารย์ท็อป
ว ก็แปลว่ารายการยังยังอยู่
รายการสด ถามได้ แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้ว สดสีแดงไม่ขึ้นแล้ว แสดงว่าเป็นคลิปย้อนหลังนะคะ รายการจบแล้วนะคะ
มาแล้วนะครับนะเริ่มมาแล้วนะครับ
มันไม่ขึ้นอีกแล้ว
อืม
แชร์แล้วอาร์มความรักมีแฟนแล้วทำไมอยู่ๆเขาเงียบหายไปเพราะอะไร
ดูเป็นเอาเป็นว่าเขารู้สึกดีหรือเปล่านะปัจจุบันนี้เวลาที่เงียบหายไปเขาเหมือนมีอะไรบางอย่าง
เขาอาจจะมีความสุขอยู่อะค่ะ เขามีความสุขกับ เรื่องของตัวเขาอยู่อะนะ อืม
อืมมันต้องมีอะไรสักอย่าง
เหมือนมีความสุขกับอะไรอยู่
อืมเราตอบได้แค่นี้จริงๆนะมันตอบได้แค่นี้มันเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างอะเป็นความสุขของเขาซ่อนอยู่
อืม อืม
ในนั้นนะ นะอันนี้คือถ้าอยากดูแบบละเอียด ดูแบบละเอียด
เงียบหายไปนี่หมายถึงอะไร ทำไมไม่ได้เจอกันเหรอคะ ไม่ได้เจอกันเหรอ
อืม
เป็นเป็นแฟนกันน่ะ
อืม
หายเงียบไป แล้วถ้าเขามีความสุขอยู่แล้วทำไมคุณไม่รู้หรือว่ายังไง ไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันเหรอ หรือว่าไม่ได้เจอกันแค่แชทแชทกันเฉยๆหรือยังไง
อืม ไปไปมามากัน ไม่รู้แต่แน่ใจว่าน่าจะไปไปมามากันมากกว่า
อืม ไปมาๆแล้วเขาไม่ได้มาหาเลยใช่ไหม อืม
มันต้องมีอะไรที่โหดร้าย
อะไร
ทารุณ
คือเขาเอาตรงๆเหมือนเขาไม่มีความสุขกับใครอยู่อะ
อืม
ในชีวิตเขาอะค่ะนะ
นะไพ่มันขึ้นเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องของ
อะไรผมไม่รู้นะ
เออ ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องอะไรนะ แต่ว่าเหมือนเขามีความสุขอะไรของเขาอยู่
เพราะ เพราะเราดูไพ่ใบเดียวเราไม่ได้ดูละเอียดนะเราดูเราตอบแค่ไอ้ที่มันตอบได้
อืม เดี๋ยวถ้าได้คำถามความรักแบบนี้ค่ะ แนะนำมาดูส่วนตัวนะ เพราะถามมันมันถามเกินหนึ่งคำถามแน่นอนค่ะ ถามหนึ่งคำถามแค่นี้มันต้องคาใจ มันต้องอยากรู้ลึกกว่านี้จริงไหมอาจารย์ครับ อืม
แชร์
มาเหมาคุยกับเราได้นะคะ ถามไม่อั้นในสิบห้านาที
พลังจิตหนึ่งชั่วโมงไปเลย
สามสิบนาที หกสิบนาทีนะคะ
ดูพลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษ หนึ่งชั่วโมงไปเลย แชร์เรา ชีเรน นะคำถาม เข้ามากันได้นะครับดู
รู้สึกปวดหัวไหล่ล้าวเลย
ดูที่คำว่าสดโดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานในพิธีนะมา <laughs> ทุกรอบ นะอ่ะเร็ว เร็วเซ เอาละเดี๋ยวแผ่พลังก่อนดีกว่า ขอให้เจ้าจงได้รับบุญกันนะนะเออ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นะโมพุทธายะภาพุทธาไตรรัตนญาณมณีนพรัสสีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธาบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโสพุทธาธัมมาสังฆาปูเชมินะโมพุทธายะภาพุทธาไตรรัตนญาณ มณีนพรัสสีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโสพุทธาธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายาภาพุทธาไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยาธาพุทโมนะพุทธาบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุเรโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโสพุทธาธัมมาสังฆาปูเชมิ
มีคนถามมาแล้วนะคะ
ครับน้อมจิตนะครับอธิษฐานบารมีนะครับนะขอให้ท่านช่วยนะอ่ะไป อืม
แชร์แล้วค่ะมิ้นค่ะ อยากถามเรื่องการเงินพอจะมีโอกาสไปได้ดีไหมคะ อาชีพค้าขายและขายออนไลน์ค่ะ
ไปได้อยู่ครับภายในสามวันนี้
ดีมาก มีชื่อเสียง
อืม
ได้รับความสำเร็จ
เมตตามหานิยม
ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดังนะจ๊ะเนาะ
โดยมีท่านอาจารย์โอ
มีชื่อเสียงโด่งดัง
ผู้มาดูแลรายการทุกรอบ
มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง
นะ
มีเกียรติ
เมตตามหานิยมนะเอาไปครับ ไปต่อ
ใคร ใครที่เข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครู แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วแชร์แล้ว
เอาดีๆท็อป
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามเสียอาจารย์โอสอนผมนะแชร์แล้ว
นะ ไม่ได้เคยสอนเลยค่ะ
นะ
อ่ะ แชร์แล้วเป๋งวันนี้เจ้านายชอบผลงานที่ผมทำงานให้ไหมครับ
ดูดีมีเมตตามหานิยม
ดีค่ะ
อืมดีไพ่ออกมาดีนะ
เพราะชอบนะ
อืม
ชอบนะ
อืมดูดีดูดีนะโดยมีท่านอาจารย์โอนะท่านอาจารย์โอเราเนี่ยนะมีอะไรก็เข้ามานะนะถามอาจารย์โอไว้ก่อนเดี๋ยวอาจารย์โอจะตอบให้นะโอนก่อนนะแล้วค่อยมาถาม
ชอบ อืม
ไม่เอาเข้ามาครับ
สาธุ สาธุ สาธุครับผม ขอบคุณมากครับผม
ดีครับมีเมตตามหานิยมเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะโดยมีท่านอาจารย์โอนะเอ่ออ้าวสิบนาทีแล้ว นะผมอาจารย์ท็อปกับอาจารย์โอก็จะไปแล้วสวัสดีครับ